สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกทุกคนเจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทั้งหลายของศิริเนาะวันนี้ศิริจะมาแปลงขนมวงนะเจ้าทุกคน ขนมวงสมัยโบราณโบราณเนาะศิริก็ใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะเจ้า แล้วก็ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะเจ้า แป้งข้าวเหนียวนี่สองถ้วยเกลือน้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะศิริก็ขูดเอาเอาผิวของกล้วยใต้หรือว่ากล้วยน้ำว้านี่นะเจ้า ใส่ลงไปสามแก่นเนาะจะใส่ไปกล้วยหอมก็ได้นะเจ้าสำลำเนาะกล้วยหอมเนาะ แล้วก็จะใส่บะเป้าตัวก็ได้นะเจ้าบะเป้าที่ไปขูดเป็นฝอยเป็นฝอยเนาะแล้วก็ศิริก็ใส่กะทิลงไปศิริก็กานเลยนะเจ้าศิริขออนุญาตใช้มือนะเจ้าทุกคนวันนี้เนาะศิริก็ซ่วยมือให้มันหมดโจแล้วศิริก็มาการข้าวแป้ง ถ้าข้าวแป้งแจะไปเราก็ เราก็เพิ่มแป้งลงไปได้เนาะถ้าแห้งเราก็เพิ่มกะทิลงไปได้เนาะเราก็กานไปอีเรื่อยๆนะเจ้าใช้เวลาหน่อยเนาะจนแป้งเนื้อแป้งนี่เซ็ตตัวเข้าที่เข้าทางเนาะก็จะได้แป้งออกมานวลๆนุ่มๆอย่างนี้นะเจ้า ศิริการเซศิริก็พักไว้หั่นก้ามหนึ่งก่อนเนาะ พอพักไว้เซศิริก็มาถอกแป้งที่เราเอาแป้งนี่แหละคือแป้งข้าวเหนียวนี่แหละถอกใส่ถาดอย่างนี้เป็นของแป้งนวลนี่เนาะที่จริงก็คือแป้งข้าวเหนียวที่เราแป้งหั่นละศิริก็เอามือลูบๆให้มันค่อยๆถาดแล้วก็ป้านขนมเอายองไว้หั่นเนาะเพราะว่าให้ขนมบ่ติดถาดศิริจะจะใช้เป็นแต่แป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวศิริบ่บ่ใส่แป้งข้าวเจ้านะเจ้า บางคนเพิ่นใส่แป้งข้าวเจ้าตัวเนาะแต่ศิริคิดว่าใส่แป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวนี่นุ่มดีนะเจ้าขนมนุ่มดีเนาะ ศิริก็ป้อนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะเจ้า ขนมวงนี่ก็ เป็นละอ่อนก็กินก็ขนมวงนะเจ้ากุโขนขนมวงกาขนมจานขนมปาดขนมเปียกปูนเนาะข้าวมันสังขยาอีเนาะมี่พาดอีเนาะเจ้ากุโขนขนมยังสมัยบัดเดี๋ยวนี้บ่ได้กินเนาะเป็นละอ่อนเนาะ หลังจากป้อนเสร็จแล้วฮะเนาะศิริก็ไปตั้งหม้อถอกน้ำมันใส่หม้อเลย ตั้งไฟฮ้อนเลยนะเจ้าให้น้ำมันฮ้อนพอน้ำมันฮ้อนเราก็เบาไฟลงให้เป็นไฟกลางนะเจ้าแล้วเราก็ขนมลงใส่เนาะ เอาลงใส่แล้วเราก็เอาตะเกียบเนี่ยเจ้าปืดไปปืดมานะเจ้าสักกำถ้าขนมเริ่มสุกขนมจะฟูนะเจ้าเราก็ค่อยเอาตะเกียบจี้ๆออกจากกันมาให้ขนมติดกันเนาะ เราก็ทอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเจ้าเบาไฟลงเนาะทอดไปจน จนเป็นสีที่ที่น่าพอใจนะเจ้าเราคิดว่าเออสีที่งามแล้วอีเนาะ เราก็ตักออกเลยนะเจ้ากู้คน นี่เนาะแล้วก็ชุดที่สองใส่ลงไปเลยเหมือนเดิมนะเจ้าเอาตะเกียบเคียบไปเคียบมา เมื่อขนมฟูขึ้นนขึ้นมาอีนะเจ้าขนมก็จะฟูขึ้นมาเองเลยนะ นี่นะเจ้ากู้คนเราก็ทอดไปจนจนเป็นที่พอใจเหมือนศิริว่านะ เอากินนี้เลยก็ได้นะเจ้ากู้คนเอาพระเคลือบเนาะเพราะว่าศิริใส่กะทิใส่น้ำตาลใส่กล้วยอย่างลงไปแล้วนะเจ้าเวลาเรากินแล้วหอมอร่อยนะเจ้ากู้คนศิริกินละแป้งนุ่มขนาดเลยเนาะแป้งนุ่มนุ่ม นี่นะเจ้า อันนี้ทอดมาได้อย่างอี้เนาะ นะเจ้า ศิริก็จะมาแป๋งน้ำราด น้ำเชื่อมน้ำนะเจ้าทุกคน เปิ้นฮ้องน้ำหยังก็บ่ฮู้เนาะ เฮาศิริก็ใส่เป็นน้ำตาลปี๊บลงไป น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็เฮาก็กวนๆ ให้มันละลาย แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไป บางตี้เปิ้นใส่น้ำตาลบะป๊าว น้ำตาลอ้อย โอ้ ศิริบ่มี ศิริก็เอาเยียะ เฮาก็เคี่ยวไป กำนั้นเฮาบ่ทันกวนนะเจ้าทุกคน เฮาก็ปล่อยมันเดือดไปอย่างอี้เรื่อยๆ เลยนะเจ้านี่ ห้ามกวนนะเจ้าทุกคน พอมันเดือดฟองเป็นอี้ เฮาก็เอาขนมเฮาลงจุ่มเลยเนาะ จุ่มแล้วเฮาก็เอาขึ้นเลยนะเจ้า ก็จะได้เป็นลักษณะอย่างอี้เนาะ เป็นเลื่อมๆ ใสๆ อี้ ตอนตี้เฮาจุ่มขนมเฮาก็บ่ต้องปิดไฟนะเจ้า เฮาก็เอาแก๊สแบบอ่อนที่สุดนั่นเนาะ นี่เจ้า ได้อย่างอี้แล้วเนาะ ศิริก็เอาจุบกู้วงกู้วงไว้นี่ ศิริก็จุบส่วนนึ่งแล้วก็บ่จุบส่วนนึ่งเนาะ ตี้บ่จุบก็ลำนะเจ้า หอมมันลำเจ้า เวลาเฮาจุบอย่างอี้แล้วนะเจ้า อันน้ำตี้เฮาจุบนี่สูตรนี้นะทุกคน บ่ติดมือ บ่เยิ้ม บ่แข็งเลยเน้อ เลื่อมมาบๆ อี้แน่ เวลาเฮาหยุบนะ ตึงบ่ติดมือนะเจ้าทุกคน เป็นบางเจ้านี่ขนมวงเวลาเฮาซื้อแล้วเฮาหยุบแล้วติดมือนับเน็บนับเน็บอย่า อันนี้บ่ติดมือ บ่มีหยังติด เฮารอให้มันเย็นเคลือบก็จะเป็นใสๆ นะเจ้าเนี่ย เนี่ยเจ้า บ่มีอะหยังจะมาหนึบหนับหนึบหนับติดมือเลยเนาะ นี่เนาะ เวลาเฮาเอายองลงก็จะดังกระลิ่งกระล่องเนาะ เพราะว่าน้ำเคลือบนี่จะกรอบขนาดเลยเจ้าทุกคน นี่เนาะ อันนี้จะเป็นแบบบ่เคลือบเนาะ บ่เคลือบนี่ก็ลำนะเจ้า หอม หอมกะทินะเจ้า ถ้าใส่บะป๊าวจะซ้ำลำเนาะ ถ้าใส่เนยก็จะลำนี่เจ้า อันนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มใน นี่เป็นแบบเคลือบนะเจ้าทุกคน นี่เจ้า ขนมวงศิริเนาะ ใผอยากจะกินก็ลองเยียะกินได้เน้อ ศิริขอบคุณนักๆ นะเจ้า ตี้ติดตามรับชมจนจบคลิปเนาะ เฮาเจอกันใหม่คลิปหน้านะเจ้า สำหรับวันนี้ไปก่อน